กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะเลสนะฮะวันนี้ก็จะมาทำ Q&A นะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมคลิปนี้ถึงมีคำถามน้อยนะฮะก็เพราะว่า คนไม่เข้า Discord กันเลยครับโอเคมากันที่คำถามแรก Q&A พี่คิดว่าพี่จะทำเสื้อไหมครับผมคิดว่าผมไม่น่าได้ทำเพราะว่าผมยังวาดรูปไม่เป็นเลยพี่มีแฟนยังพี่อายุเท่าไหร่พี่เป็นเกย์หรือเปล่าพี่ชอบใครพี่จะ cast กี่เกมและเกมอะไรบ้างแรงบันดาลใจของพี่คือใครพี่ติดซีรีส์ไหม เออผมยังไม่มีแฟนนะส่วนอายุสิบสาม ส่วนพี่เป็นเกย์เปล่าผมไม่ได้เป็นเว้ยไอ้เต้กับนโมเป็นกันสองคน ส่วนพี่ชอบใครพี่ผมไม่มีคนชอบเลยครับ พี่จะ cast กี่เกมและเกมอะไรบ้างก็ไม่มีสักเกม แรงบันดาลใจของพี่คือใครก็ ยูทูบเบอร์ดังๆนะพี่ติดซีรีส์ไหมพี่ไม่ได้ติดซีรีส์พี่ติดอนิเมะครับน้องจูนพี่อยู่จังหวัดอะไรพี่อยู่อายุเท่าไหร่พี่หล่อไหมอ๋ออ้ายเป็นคนกรุงเทพส่วนพี่อายุสิบสามส่วนหล่อไหมไม่หล่อ แจก Robux วันไหนเดือนไหนปีไหนชาติไหนวินาทีไหนนาทีไหนชั่วโมงไหนไม่แจกครับและก่อนจากไปผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งทุกคนช่วยเข้าดิสกันด้วยครับ โอเคมีแค่นี้แหละบาย